รู้อะไรไม่สู้รู้งี้
โออิชิพลัสซีสูตรใหม่ ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200%
พี่อิมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ซื้อกับข้าวมาฝากครับแลกกับไข่พะโล้วันก่อน
อุ้ย ลาบปากเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวทิวมากินข้าวด้วยกันนะ
ได้ครับ โห ไหนวาดอะไรเนี่ย วาดสวยอะเนี่ย มีฝีมือเราอะ
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
โอ้ยสวยแล้วไม่เหมือนไอ้อักเรื่องวาดรูปแบบไม่ได้เรื่องเลย
นี่คุยกับเอ๊แล้วมาพาดพิงกูได้ไง
มึงวาดห่วยจริงนี่หว่า
ไม่ทราบว่ากูไปวาดให้มึงดูตอนไหนฮะ
ช่วยฉันด้วยเจ้าชายฉันกลัวมาก
อดทนไว้นะเจ้าหญิงข้ามาช่วยเจ้าจากเจ้ามังกรร้ายเฮ้ยเจ้ามังกรตายซะ
แล้วก็กระโดดขึ้นหอคอยแล้วก็ฟัน
เฮ้ย อดดูการ์ตูนจนจบเลย เซ็งอ่ะ
ทิว อยากดูตอนจบปะ
ว่าตัวอะไรอ่ะจิ้งจกเหรอ
มังกรเว้ย
ตัวแบบนี้มันเรียกว่าจิ้งจกชัดๆ
เราจะสู้กับจิ้งจกทำไมเราเป็นเจ้าชายก็ต้องสู้กับมังกรสิ
เอามานี่เลย นี่ต่างหากเจ้าชายตัวจริงอย่างเราขี่ม้ายูนิคอร์นมาสู้กับมังกร
แล้วเจ้าชายที่อยู่หอคอยล่ะ
นั่นน่ะเพื่อนเจ้าชายก็พอเจ้าชายตัวจริงเขาไม่ปีนหอคอยกันแล้วเขาขี่ม้ากันแบบนี้
เล่นคนเดียวไปเลยไป
เฮ้ยเป็นพระเอกมันไม่ได้ตรงไหนเด่นจะตายออกทั้งเรื่อง อัก ไอ้อัก
จริงด้วย พี่อักวาดรูปมังกรเป็นจิ้งจกจริงๆ
เฮ้ยเอกแอบดูสมุดของพี่เหรอ
ไม่ได้แอบสักหน่อย ตอนนั้นเอ๊หากระดาษวาดรูป พี่อักเป็นคนบอกเอกเองว่าให้ไปหากระดาษวาดรูปข้างบน
พี่ว่าสวยกว่ามันใช่ไหม
จริงค่ะ แต่เรื่องที่เอกอ่านจบ มันไม่ได้จบอย่างที่พี่ทิวเล่านะคะ
หืม
หรือเอกไปเอาไปให้ดู
เอกไม่ต้องเลยนะเอกเอก
เฮ้ย
เอก เอกไม่ต้องเอก เอกไม่ต้องเลยนะเอกเอามานี่เอก
นี่ค่ะพี่ทิว
เอก
แต่แล้วเจ้าชายที่ขี่ยูนิคอร์นก็พลาดท่า เหวี่ยงดาบไปโดนหัวเจ้ามังกร เจ้ามังกรตกใจร้องจ๊าก พ่นไฟออกมาโดนหางยูนิคอร์น ยูนิคอร์นตกใจดีดเจ้าชายตกลงมา แต่อัศวินรับไว้ทัน ก่อนจะเอามือข้างที่ถือดาบฟันเจ้ามังกรลายร่วงลงไป มึงวาดเพิ่มตอนไหนเนี่ย
ก็การ์ตูนกูอะ ทำไมกูต้อยมึงเป็นพระเอกด้วยฮะ
โหแค่การ์ตูน
มาเนี่ย
มึงแค้นฝังใจจังวะ
นี่ ไอ้อากมันชอบมโน ยิ่งตอนทิวไปฝรั่งเศสนะ มันแอบเล่นคนเดียวทั้งวันทั้งคืน
เงียบเลยนะเจ้
พี่เคยเห็นมันเขียนนิยายในคอมให้ตัวเองเป็นพระเอกอยู่บ่อยๆแต่เก็บไว้อ่านคนเดียวไว้พี่จะแอบเอามาให้ทิวดูนะ
พอได้นะ
เอ๊หรือว่าจะแอบพิมพ์ขายดีนะหรือจะอัพลงเน็ตก็ได้หลายตังค์อยู่นะ
โอ้ย จะกินไหมเนี่ยข้าวเนี่ยถ้าจะพูดกันมากขนาดเนี้ยข้าวก็ไม่ต้องกิน มาไป
ทิวเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูนะน่าจะสนุกอ่ะ
เงียบเลยเจ้พอได้แล้ว
ก็แกเพ้อเจ้ออ่ะ
เอ๊ะเหมือนกันนะฮะ อะไรเนี่ย
ที่ชอบเขียนนิยายอ่ะ
เรื่องตั้งแต่เด็กนะ
ไอ้อา ปล่อยให้น้องมันล้างไปมันโตแล้วแกมาช่วยฉันแพ็คของหน่อย
โหนึกว่าด่าไปรอบนั้นน่าจะขายไม่ออกแล้วนะ
ใครบอกกระแสดีเฉยคอมเมนต์บอกว่าเป็นการด่าที่มีคุณภาพมากนี่ไว้ว่างๆอ่ะแกมาช่วยฉันไลฟ์ขายของหน่อยสิมีคนอยากเห็น
ไม่เอาอ่ะ
มึงมาช่วยกูแพ็คของเดี๋ยวนี้เลย
ครับ ฝากด้วยนะจ๊ะน้องรัก
ก็จะมาได้ มันได้เรื่องได้ราว
เจ้ เห็นสมุดวาดรูปผมปะ
ไอเอกมันเอาไปเก็บมั้ง
หรอ
และแล้วอัศวินก็ช่วยเจ้าชายเอาไว้ได้ ทำให้เขาก้าวขึ้นเป็นผู้ปกครองเมืองคนต่อไป
เอ๊หรือว่าจะแอบพิมพ์ขายดีนะ หรือจะอัพลงเน็ตก็ได้หลายตังค์อยู่นะ
น่าสนใจแฮะ
เชี่ย
เฮ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ
เพิ่งตื่นนะกูขอโทษ
แล้วทำไมเพิ่งตื่นวะ
เมื่อคืนแพ็คของให้เจ๊อิมทั้งคืนเลยดิเชี่ยนาฬิกาแม่งก็ไม่ปลุกมึงไปก่อนเลย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรอกูมีเรื่องจะคุยกับมึงด้วยอะ
เอองั้นแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเพิ่งเสร็จแล้วเหรอ
เออกูบอกมึงรอกูก็ออกมาเลย
โอ้โห มึงไม่อาบน้ำหน่อยเหรอวะ
อาบแล้วเมื่อคืนอาบมาเยอะแยะไปไปลูกพี่ไป
กูอะได้ไอเดียดีๆจากพี่อิมมาเว้ย กูรู้แล้ว ว่าจะทำยังไงให้คนมาสนใจสาขาวรรณกรรมเพิ่มขึ้นอะ
จากเจ้เนี่ยนะ ลายนั้นอ่ะมีไอเดียดีๆด้วยเหรอวะฮะ
เออดิ ก็เมื่อวานอ่ะพี่อิมพูดเรื่องหนังสือทำมือใช่ป่ะ กูก็เลยอยากจะจัดงานหนังสือ ให้คนที่อยากเป็นนักเขียนอ่ะได้มีพื้นที่ในการนำเสนอผลงานอ่ะ
เชด คิดเบอร์นี้เลยเหรอเนี่ย
ไงที่ฝรั่งเศสอ่ะมีงานแบบนี้บ่อย มีแทบทุกเมืองเลยนะเว้ย แต่กูเห็นที่ไทยกูลอง search ดูอ่ะงานพวกนี้ยังมีไม่ค่อยเยอะอ่ะ
อืมถึงว่าคนฝรั่งเศสเนี่ย art art ทั้งนั้นเลยอะ
อืม มึงว่า work ปะ
น่าจะ work มั้งแต่ถ้ามีหนังสืออย่างเดียวมันจะไม่แห้งไปปะวะอย่างกูอ่ะอ่านหนังสือปีละ8 บรรทัดเองนะเว้ย
เพราะมีคนแบบมึงนี่ไง แต่กูคิดไปแล้ว กูกะว่าในงานอ่ะจะให้มีวาดรูปเล่านิทาน ไม่ก็เล่นดนตรีเล่าเรื่องจากหนังสืออ่ะ น่าจะทำให้คนมาสนใจอ่านหนังสือมากขึ้น
เข้าท่ามั้ง
นี่แหละเว้ยจะเป็นกิมมิคที่ทำให้คนมาสนใจสาขาวรรณกรรมเพิ่มขึ้น
โห แค่วันเดียวมึงคิดได้ขนาดเนี้ยเก่งอะเนี่ย
ดีใช่ปะ กูจะได้เอาไอเดียเนี้ยไปบอกกับพี่ภูผา
อะไรอะไรก็พี่ภูผามาไม่กี่วันก็ได้เป็นเพื่อนของดาวเด่นของมอเลยนะอีกหน่อยอ่ะมึงก็ดังเหมือนกัน
โอ้ดังห่าอะไรกูไม่ได้อยากดังเว้ย
มึงจำวันแรกที่มึงมาไม่ได้เหรอคนมองมึงกันเป็นแถว อีกหน่อยอ่ะกูไม่มามึงแล้วดีกว่า
โอ้ มึงแม่งไร้สาระว่ะ ต่อไปเนี้ยถ้ามึงไม่มากูอ่ะ กูไม่มาเรียน
มึงแม่งไร้สาระกูอีก
ไม่รู้ว่ามึงตอบมาเลยว่ามึงจะมากูทุกวันอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
ถ้ามึงไม่ตอบอ่ะ กูหลับตาขับแม่งเลย
เฮ้ยไอ้ทิวมึงหลับตาอย่างนี้ได้ไงมึงลืมตาดิ เออกูยอมแล้วกูจะมากับมึงทุกวันเลยกูจะเป็นวิญญาณตามติดมึงเลยเฮ้ยมึงลืมตาดิ เอ้าขำเหี้ยเนี่ย
รถมันมีเซ็นเซอร์เว้ยไม่ชนหรอก
เฮ้ยมึงก็ขับดีๆดิโหปัดแม่งเลย
ปอดแหก เอาโบกมาโบกกลับนะเว้ย อะไรวะใครบอกเป็นอัศวินปราบมังกรแค่นี้ป๊อตไปได้
ป๊อตใช่ไหม
เฮ้ย
ป๊อตใช่ไหม
ไอ้อาร์ค
ป๊
เดี๋ยวรถชน
อต ชนเหรอมีเซ็นเซอร์ไงป๊อตใช่ไหม
มีเซ็นเซอร์มันก็ชนได้
อ้าวมึงปล่อยมือไหมอ่ะ
ซีนแฟร์ น่าจะ work หนังสือทำมือ
น้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
คืองี้นอกจากวิชาเรียนพื้นฐานแล้วเนี่ยมันต้องมีชมรมด้วย พี่แนะนำชมรมศิลปะเข้าง่ายอยู่ง่าย
ครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้ทิวไม่หลงทางที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้อาร์คไอ้ลูกหมาไอ้ขี้ปลาทอง
นี่มึงเมาเหรอ?